สวัสดีครับ พบกับเจมส์นะครับ MG เจมส์จัดให้นะครับผม วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับ รถยนต์ MG สีดำคันนี้เป็นรถที่พร้อมที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ ลูกค้ามีฤกษ์รับรถวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับผม แคมเปญที่ลูกค้าใช้คันนี้ก็คือฟรีดาวน์ 15%พร้อมชุดแต่งรอบคัน ประตูท้ายไฟฟ้าบวกคลิกเซนเซอร์นะครับ ชุดแต่งอันนี้จัดให้คุณลูกค้าก็คือเป็น S Sporty ขีบสีแดงนะครับผม มูลค่ารวมเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ 200,000 บาท ลูกค้าใช้เงินออกรถเนี่ย0 บาทนะครับวันรับรถลูกค้าใช้เงินออกรถ0 บาท เพราะว่าเป็นแคมเปญฟรีดาวน์ 15% นะครับ มาพร้อมกับนูนก็จะมีสิทธิ์ได้ home charger พร้อมสำรวจและติดตั้งให้คุณลูกค้าเช่นเคยครับสำหรับแคมเปญนี้ที่ผมจัดให้คุณลูกค้าคือฟรีดาวน์ 15%พร้อมสิทธิ์สำรวจและติดตั้งฟรี home charger ชุดแต่ง S Sporty รอบคัน ประตูท้ายไฟฟ้า บวกคลิกเซนเซอร์นะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจแคมเปญนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ MG เจมส์จัดให้ได้เลยนะครับ ทั้งในเพจและในช่อง YouTube นะครับผม หรือจะโทรสอบถามหาผมได้ 0825709467 ครับ ผมจะทิ้ง ID Line ไว้ข้างล่างนะครับผมให้คุณลูกค้าสามารถแอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ ทุกอาชีพครับ สามารถดันเคสให้ได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทเอกชนข้าราชการรัฐวิสาหกิจ พ่อค้าแม่ค้าท่านใดสนใจสามารถปรึกษาผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปรึกษาเกี่ยวกับการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า เกี่ยวกับการยื่นขอสินเชื่อรถยนต์ไฟฟ้าผมมีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำคุณลูกค้าได้เสมอครับผมแล้วก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับแคมเปญดีๆ เจมส์จัดให้คุณลูกค้านะครับ สวัสดีครับผม